ภายใน 24 ชั่วโมงนี้เรื่องราวดีๆอะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณอ่ะมาจ้าไม่ว่าคุณนะคะ เข้ามาเจอคลิปนี้นะผ่านมาเจอคลิปนี้เวลาไหนวันไหนตอนไหนนะคะ ก็ให้นับวันนะคะ นับเวลาตั้งแต่วันที่ดูคลิปนี้นะคะ เวลาที่ดูคลิปนี้นะนับไป 24 ชั่วโมงนะคะ แล้วเรามาดูกันนะคะว่าเรื่องราวดีๆอะไรกำลังจะเกิดกับคุณนะจ๊ะมาดูกันเลยนะอ่ะ สำหรับเรื่องราวดีๆนะคะ ที่กำลังจะเกิดกับชาว Random นี้นะคะในอีก 24 ชั่วโมงนี้นะคุณนะคะกำลังจะได้รับความยุติธรรมต่อตัวของคุณนั่นเองจ้าไม่ว่าคุณนะคะกำลังแบกรับเรื่องอะไรไว้อยู่ก็ตามนะแล้วคุณมีความรู้สึกว่าเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นกับคุณเนี่ยนะมันช่างไม่ยุติธรรมต่อตัวคุณเลย มันช่างไม่แฟร์ต่อตัวคุณเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องงานนะหรือเรื่องใด ๆ ก็ตามแต่ที่คุณเนี่ยเหมือนถูกเอารัดเอาเปรียบอยู่นะคะ อ่ะลูกหนี้ไม่คืนเงินบ้างเอ่ยนะคะ โดนกลั่นแกล้งในที่ทำงานบ้างเอ่ยอะไรเอ่ยนะคะ ก็ตามแต่นะแล้วแต่กรณีแล้วแต่เรื่องของแต่ละคนไปนะคะ นั่นแหละค่ะคุณนะคะกำลังจะได้รับความคลี่คลายนะคะจะกำลังจะได้รับความถูกต้องความยุติธรรมต่อตัวคุณเองนะคะ จะมีคนเข้ามาช่วยนะคะ เข้ามาช่วยคุณเข้ามาคลี่คลายเรื่องทั้งหมดนะคะ ที่คุณกำลังเครียดที่เหมือนกับว่าคุณนะคะกำลังแบกรับมันอยู่ตอนนี้นะคะ คุณกำลังจะได้ปล่อยวางจากมันละจ้าอ่ะแล้วก็สำหรับในเรื่องของความรักนะจ๊ะใครที่เป็นรักตัวเลือกนะคะ หรือว่าแฟนเจ้าชู้แฟนนอกใจนะคะ คุณก็กำลังจะได้รับความยุติธรรมเกี่ยวกับเรื่องของความรักเหมือนกันนั่นเองค่ะ เขาคนนั้นเนี่ยนะคะจะตัดสินใจทำอะไรเพื่อคุณมากขึ้นนะคะทำเพื่อความถูกต้องเพื่อความแฟร์ต่อตัวคุณเองคนที่แฟนเจ้าชู้นะคะ เขาก็อาจจะมีการเลิกเจ้าชู้นะคะ แล้วก็จะมาทำสิ่งดีๆทำสิ่งต่างๆ ให้แก่คุณมากขึ้นนะคะ โดยที่ไม่ปล่อยให้คุณเนี่ยนะคะ ต้องเหมือนกับว่าหนักอึ้งเหมือนกับว่ารับผิดชอบความสัมพันธ์นี้แบกรับความสัมพันธ์นี้อยู่ฝ่ายเดียวนะคะ เขาก็จะมาช่วยคุณมามอบความรักดีๆ ให้คุณกลับคืนบ้างแล้วเขาก็จะพยายามเลิกนิสัยแบบนี้นะคะ ส่วนใครที่เป็นรักตัวเลือกนะคะ เขาก็จะพยายามตัดทุกคนนะคะ จะให้ความยุติธรรมแก่คุณนะคะ จะมาคบมาคุยกับคุณแค่คนเดียวนั่นเองจะไม่ยอมให้คุณนะคะต้องทนแบกความรู้สึกอันหนักอึ้งอยู่คนเดียวอีกแล้วจ้าอ่ะแล้วนี่นะคะก็คือเรื่องราวดีๆนะคะ ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณภายใน 24 ชั่วโมงนี้จ้า